เรื่องอย่างว่ากู
เป็นเหล็กเป็นไหม
โอ้ อยู่นะจุ้งจุ้งนักนักแรงแรง
<laughs>
เป็นจามเรียบเลย
เป็นเหล็กเป็นค่ะ
เอาแรงแรงเลย
โอ้
เออเอ้ยหวานเว้ยหวานหวาน
โอ้ยเป็นเป็นวงลี่เลย
ต่อได้ต่อได้
ถอดได้เหรอทั้งมา
ครับ นั่นแหละได้
อุ้ยจังนี่
จังเลยเราไหวดิ
อ๋อเออแต่ว่านัว
<laughs> ลูกปลาดิพี่
ก็เก็บกันบัวละพี่จับการ์ดเดี๋ยวเหรอ
มึงอะไรจัดการเนี่ยมึงปลำแต่เหี่ยวหัวก็ยิงหยัด
พี่ด้วย
กำเขากลัวต้องกำเขากลัวอย่าเล่นมาแต่เพื่อน
ดู เจมตัวตัวเล็กหน้าเอายิง
ไอพี่ก็ยอยพี่เนี่ยเขายอมเราเราเมียว
เดี๋ยวเลยดี
สวัสดีครับพบกันแล้วนะครับกับรายการวิถีเด็กใต้ วันนี้มาหาปลากันนะครับโดยวิธีการต่อแด้นะ ผมบ่าวนัทนะครับ
ผมมาพี่ครับ
ตอนนี้มาช่องคนบ่าวพี่ก่อนนะครับเดี๋ยวตีมานก็จะมาเพิ่มนะ
สมาชิกกำลังตามมา
เรานัดกันตั้งแต่ตอนตีสองนะครับตอนนี้ตีสามเลยมาไม่ครบ <laughs> เดี๋ยวคนนู้นไปนี่เดี๋ยวคนนี้ไปนู่น
บัวแล้วบัวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนแม่ก่อนนะครับ มาต่อแล้วอันนี้พี่วนเลยพี่
เดี๋ยวนะ
เอาดู
ไม่โหลดอยู่นี่
ชุนเลย ลาไปได้เลย
โหลดไหม ไม่วะนี่
นู่นไปใหญ่นู่น โอ้ ดีดีไม่เกี่ยวเอ๊ะไม่เกี่ยวรถ <laughs> รถวิ่งผ่านพอดี เอาเลยเบาปี ไม่แรงไม่ล้ำลงเอ๊ะก่อนเพื่อนเลย
ดีเลยนะครับไม้
อันตัวตึงเอาเช้าขึ้นเลย
ไม้นักอยู่เลย
ไม่ต้องรอเลยนะ
โหลดน้อย
ได้ไหมแต่งมั้งไหม
ไม่เสีย นั่นเลยตึ๊บ
อุ้ยเติบ
น่าได้เลย
ได้ อุ้ยอู้ได้จริงปลาลาดนู่
ดิตึ๊บดิดิแม่เลย เอ๊ะกันนะไม้กันนี่
เดี๋ยวปลายรถไหนลาวระวัง อืม ปลาเด้ เอากันนะ เอาทุกตัวที่ได้ ตีเล็กของบอบบี้ ได้สองตัวนะครับปลาลาดกับปลาดี
ช่วยได้
สวย สวย เฮ้นักคือ นี่ปลาที่ผมต่อได้เด็กเมื่อกี้ สามตัวปลาเดนสองตัว ปลาลาดหนึ่งตัว
ปลาจอน
ได้ไหมพี่ ไอ้ <laughs> ตัวอะไรหนู หนู <laughs> เติมนะ ยางไม้ว่ากว่า ไม่ของบอบบี้ดีนี่
มาเต็มแม่เลยครับ
รุมแรงกันจ้ะ เกี่ยวไหมวะ ไม่เกี่ยว <laughs> โดดไปเลย
หนุ่มเล่ไงติดตามยกกลางเดี๋ยวแหละ
เออ น้ำไม่ใจมากนี่นะ
นี่แหละ
แต่ว่าปลาไปได้ไหมวะ
ไปถึงที่เรา ดูเลยทำเพื่อตอนไหมนะ มาว่าจะเงียบมากว่า
ตัวมันเล่า
เอา เฮ้ย โอ้
เรื่องอย่างว่ากู ไม่บ้านบอล ไม่บ้านนี่ได้ปลาพี่
นั่น
กูได้พี่ กูได้
ได้กันเรา
เฮ้ย โอ้ได้คนละตัวกันกับบาบี้ ขนาดว่า <laughs> ว่านี่ไม่บ้าน ได้ตัวกับนี่ ตัวนี้ไหมพี่
เดี๋ยวที่ตาบอดไหม
ตัวนี้ไหม
เห็นไหม
ไม่บ้านก็ได้นะ ได้คนละตัวกันทีนี้ <laughs> ปลาลาดนะครับกองบาบี้ กองผมกับปลาลาดเหมือนกัน ตัวตาวเลยเหมือนพี่ ใส่เดียวกันไหม ครั้งนี้ว่านไม่บานแต่ว่าได้ปลาคนตัวกัน <laughs> ไอตอนที่ว่านบานนั้นไม่ใช่ได้ปลานี่มือ นู่นนู่น ไม่ไหวหรือวะ น่าแบบไม่ <laughs> ไม่ใช่ปลาหรอก
เคยลองเดินไม่ทิ้งเลยnhaเลยไม่เลย
อ๋อ แง่สะอาด ปลาลาด สองตัว
บาบู
ปลาตอง
บาบู แต่ตอนเจอล่าเนี่ยไม่ดีตีได้เลย
เออเนาะ
จริงแล้วอ่ะ
วัวนู่รองเลยเนาะ งั้น อุ้ยเต็มเลยทีนี้
อืม
อืมรุดเส้นหนึ่งตัว รุดเส้นสองตัว รุดเม็ดแล้วเลย
ตอนนี้อยู่กับปอปล่อยไก่เป็ดแล้ว
ว้า มาเลยที่มัน
แรงจัดแรงจัด ได้แล้วไหม
อืม
ไม่แนะนำตัวอีกเหรอ
อืมเอาอมบ่ยัง
เกย
บอมมาแย่
ผมเบาเรียมกับ
ไม่ตันกรอบไม่ตัน
ผมเบาเรียมกับ ไอ้ย่าเป็ด
ที่มันมากรอบเลย
ไอพี่ก็มา
เมื่อปลามันใหญ่กว่าได้กันนี่
ลำยิงเอาเอ้มันเลย
โรม ลาก
แน่เปล่า นู่วัวนู่รองไกลกว่าจับเก่งนะมั้ง
ไม่เล่นนะพี่ ไม่เล่นนะพี่
ไม่เล่นกลัวพี่
เอ้ยเมียเมียใจเมียเรียมเมียเยี่ยมมาอยากมานี่มานี่มานี่
เอ้ย เอ้ยมันเรียกมึงเลยว่าพี่โกโก้ไงมึงเหรอ ไอพี่โกโก้ไงมึงเหรอ
ไอ้โม่นี้มาตึงกับปลาเมียววัวเลย เจมว่านเป็นไหม
อ่ะ
เอาลองเลยตะ
อืม
นู่
กูก็แล้ว
ไป
ไอ้ใจเรียบมาแล้ว
ไม่
ไม่เอาตัวเรียบร้อย
ไม่ตอนไม่จะบ้าน
กินได้ไหม
กระโตดจ้ะฮัดตอด
เดี๋ยวเล่นหนักตัวเล่นทั้งคนแบบนี้
อันเลยนู้
เรียกไปก่อนไปเนี่ยเรียกเรียก
บ่าเลี่ยมลองตอดมั่ง
เนี่ย
โลกตีเดียวมาเลย
เคยตอดมั่งไหม
เดี๋ยวลบมาเลยโน่นตัวเนี่ย
บ้าน
ได้เป็นลำไป บ้านลงเลยบ้านลง
ไอพี่ตอนตีเดียวดิ
เป็นเลย
แต่กี้เนี่ยมีตายกับเบือน
เอ้กูแย่เลยกูเพิ่งจำมาไปเลย
เออไม่ปือ
เดี๋ยวเอ้กูเพิ่งจำมาบ้าเร็ว
อ๋อ แล้วมันจะบื้อนี่
เออเลยตีเดียว
เรียบเล่นนะมาดอกจะดอกไงอย่างนี้กูยุ่งเม็ด
แล้วไม่ปลีแล้วมึงเลยเยี่ยมตัวนี้บ้านโดมนะตัวนี้บ้านนี่เต็มเม็ดกลัว
เดี๋ยวปลา
เตี้ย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 ละ
เดี๋ยวก็ตีเดียวตีเดียว
เตี้ยละเตี้ย
ไอ้ก็ว่าคนว่าเป็นเนี่ยประวันตึงได้ปลาตัวนี้พี่
เออว้าว พี่เร็วตีเดียว
นั่นนะกูยืนยืนงูเรื่องนั้นเลย
เออ
ถ้าเราอยู่ก่อนเก่ง
แล้วเราอยู่บนเกาะมึงไงใหญ่
นำเลยคุณรักกู
อยู่ตรงนี้
ไม่เลย
ไอ้นั่นตอนนี้ไอ้นั่นนี่
น้ำนู่นนะ ไปลมแรงจัด ไปแต่ไหนก่อนก็ได้วันนี้มันเตือนแล้ว อ๋อตาหน้าเนี่ย
พี่ป้า เดี๋ยวไปทำอะไรอีกอะ เห็นเลยเห็นไหม
โอ้ <laughs> จมน้ำเลย โอ้หน้าว่าเติบ หน้าว่าเติบ เร็วลงว่มเร็วเติบ เออเออเออ ไม่แน่ได้เรียม ลองเลยลองเลยเพื่อได้ เดี๋ยวเราก็ไม่บ้านปันเนี่ยได้
ได้ตัวตัวรู้แล้วพี่
เออ
น่าได้ยังเลยผม
มาเลยยังไม่เลย
ได้เลยไม่แล้ว
ไม่งั้นเติบ
ได้เลยไหม ไม่ตัวเดียว
อืม ไม่ตัวเดียว
ยังอยู่เหมือนเดิมเลยไม่ไม่กินไม่เนี่ย
นั่นได้ได้ ได้
ได้กี่ตัว
ได้
มาเลย
ไม่รู้กี่ตัวแต่ว่า
ได้ยิบมัน
นี่นี่ ลูกหม้อลูกหม้อ
ลุงโม่ลุงโม่
เออ
ผมต่ออยากถูกมั้ง
อ่า
หายาก
เย็นเลยด้วย
บาเลียมมาแล้วหนึ่งตัวลูกหม้อ เจมอยู่มึงไง
อืม
วันแล้วเร็วอ่ามาแล้วก็
อ้อนไม่เป็น
วันคนละตีกันเลย
โอเค
อยู่นี่อยู่ตรง
เอาเรียม ลูกหมอ เจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวันวันเลยนู้นเลย
เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวนี้มันร้อนบานนะเจ้าหมอ
อืมไม่เอา
อืม
อ่า
เราขึ้นลำไม่เป็น
เดี๋ยวได้บานาก็ได้มาเดี๋ยวตีอีกลองไง
เอาเร็ว อืม
อ้าวยัง
มาเจ้าอ๋อให้พี่นัทตีก็ให้พี่นัทกันนะ
เยอะมากเลยกูต้น
เดี๋ยวเรียกลำนี้ไหม
เดี๋ยวกูต้นเองว่ะ
เ
เนี่ยนะตอนนั้นเลย
ดี๋ยวอะไรใหญ่เป็นเล็กแปะ
เล็กเป็ด เล็กเป็ดยิง
เด็กแปดเรื่องว่ะ
เออดีจะว่าหรอ
อุ้ยมาอย่างนี้เหรอเราไว้ด้วย
เอาจะไว้เดี๋ยวเรื่องว่ะ
ปลาจอนยังไม่ได้ที่ยศเราไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์หญ้าก่อน เคลียร์หญ้า
ลมแรงนาทีวันนี้
นี่แบ่งแบ่งก่อน แบ่งเป็นสามส่วน
ได้ไหม
ลุกขึ้นนี่ ขึ้นนี่เอื้อน
ไอ้เดี๋ยวมึง
อ่าบัดนี้เดี๋ยวจะ
จังเลย
ไปนั่งเรื่อยเลยเอาลงมา
หน้าบ้านยังรู้มาก็ดี
เอา
ไอ้มีหน้าเรา
อืม
ยกแรกเนี่ยตั้งไว้จ้ะ
เอาได้เลย
ได้ไหม
งั้นนะเออไป
กูเลยว่าก้องบอลก้องกูเลยว่าก้องกูเลยว่าก้องปี
ไม่ไม่มันรุดด้วยเกี่ยวนะ
เฮ้ย
นัดบอกว่านี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้องกิโลอ่ะพี่
นี่ประมาณ
ถึงก้องปีนัดนะ ก้องปีนัดกิโล
เออ
อืมเย็นลินตายโอ้งไงเจ็ดก็มาโอ้ที่เม็ดก็มา
มาดูบ่าวเจม
เบรกกันลินตายโอ้
ไอ้ยาเป็นเหล็กเวทเราดีละ
ว่านกลางเหล็ก
ไอ้ยัย
ได้เหรอตา
อยู่นะจุ้งจุ้งนักนักแรงแรง
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
เยี่ยมกลัวเลย
เออ
เป็นจามเลี่ยมเลย
ได้แล้วตีเอาตีพี่นัดขึ้นได้แล้วดิ
เป็นจามเลี่ยมเลย
เดี๋ยวได้ตัวลูก
หยอกกระจุ้งเลยตึงว่านแรงแรง เอาเต็มแรงไปเลยว่านแหลก
เอาเยี่ยมร่างกายนายกดีเมนเต้าเลยดิ
ๆไม่ไหนได้แต่เกี่ยวบาเลี่ยมได้ไปตัวไงมัน
ยัย
เออไม่ไม่
เดี๋ยวเปียกเลยไม่ต้องไป
อันนี้ไอ้เข้มได้ตัวโลเด็ก
งั้นไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ดิ
ไม่ เฮล บ่าวเจมไม่ได้เว้ย
ไม่ต้องเบรกไม่ได้
ได้อ่ะเดี๋ยว กลับ
ขึ้นมีในตู้ไงไปนักจะได้
มัน
เหนื่อยอย่างดิ
ไม่มันต่อด้วยเดี๋ยว
ทีเดียวตัวบ้านเลย
ได้มือแบบวันนะ
ไอ้นี่ดิไปเอานู่นดิ
เอาได้วันนี้ดิ
ไม่จับทางนั้น
ปลา
เดี๋ยวมา
ไปเกิดบ้าน
แต่ละ
อย่าเปียกปี้
ปีเอาละล้านมั้ย ปีหมูโตได้อะ
ปีอะครับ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 
เฮ้ยมันนักตัวพี่
อ๋อทำไมเหมือนเป็นยิงอะไรพี่นะหยุดหลวง
ดูแล้วว่าใส่เกียร์ก็ห้าลูก
เดี๋ยวเปลี่ยนยากกว่ามาเลย รวบรวบมาสิรวบรวบมาสิเอาลุดลุด
อย่าเปียกปี้เบาๆใหญ่
มัวไม่เลยดิ
เดี๋ยวเรียนไหวตาแล้วเออได้ได้
ไอ้เจ้า
เฮ้ยกูรักกู
รวบนี้ เรียบร้อยเสีย นี่จับนี่ แบ่งเอแบ่งเอ โอ้ แบ่งหน้ากันตามตามส่วนเลย สองส่วนมันไม่บา เอาจับนี้ เอาเลย อ่าอะไรด้วย
ใส่กาตรงนะอาจารย์มาขึ้นนี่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 โอ้บ้ายังยังขึ้นมาเลย
เอาตรงไหน
เฮ้ยไปตรงอื่นมั้งนี่
นี่ตรงนี้
ดีเลย
ไหน ไม่อะเดี๋ยวยืนนะกูกันกูเล่นกู
รักอิงมันต้อง
ว่าใจว่าใจรอบนี้
อันนี้เอาขึ้นนี่ขึ้นนี่มันขึ้นได้
ไหม เออ
ได้ไหมนะครับ
น่าจะเป็นเหล็กเวทค่ะ
เอาแรงๆเลย เออเอ้ยหวานเว้ยหวานหวาน
โอ้ยวันวันว่ะ โอ้ยเป็นเป็นวงลี่เลย
หวานเว้ยดีนี่
โอ้ยยินยิน
ต้องมาลุ้นกันเลยว่าจะได้ไหม
ไม่รู้
ได้ไหม
มันเลย หีเที่ยวโยน
ยาหรอก อืมยาหรอก
หีเดียว
เนี่ย
ปีเลยปีเลย
ได้แมนตอนนู้น
ตัวเดียวพอใหญ่รอบบานเลยกูวันนั้น
ได้ไหมดีนี่กล้องบ่าวใจ มาแล้วมาแล้ว งั้นเลย
มาเรีย
ฉลาม
เชื่อเรา
อืม
ลิบมันลิบมัน
<laughs> ไม่ติดไม้
หวานเรียบร้อย
อืมรุดเลย
บ้านแล้วกล้องบ่าวใจ ไป ตรงนี้ ไม้แตกแล้วใหญ่ไม้เหรอ
บ่าวเล่มมาบ้านได้ไหมครับ
ไปไหมลูกปูเราขึ้น
ไปทำไมไหม
ไปไปเลย
ไปดิเจ็ดไม่ใช่ลูกกบดิ
ลูกปู
อืมถ้าเลยถ้าลูกกบไปดิเบส
เดินได้ถึงเดือนขึ้นนะเนี่ย
ไอ้เจ๊เรียกว่าอะไรขึ้นตอนใจไปนะ
เล็กนู่นที่เราไปหมดได้คนละรอบกันเนี่ย
นะ
อืมอืมเด็ก
นู่บัวเล่นู่เร็วตา
แต่ว่าถ้าไอ้พี่ไปคืนไหนได้หน่อยคืนนั้นเลยตุกคืนเลย
ไม่ว่าเลยแบบ
เออถ้ามันอะไรตุกปีไอ้พี่ไปเย็น
ผมไปวันนี้ได้ไปเจ็ด
เด็กนู้ไปตรงเม็ดไม่ได้ปลาหรือว่าดูกวันเย็น
หมายมาวะ
อ้าวมันก็นี่เหรอใช่
อ้าวไม่กุมกับตายเย็น
หน้าไม้จัง
ไอ้เล่มตีกองไปเลยไอ้เล่มตีกองไปเลย
ตื้อทำตื้อ
มาเลยมาเลย
มันเล่นแต่กองนี้มันไม่ลั่นเลย
นี่บนอยู่นี่
มีกันได้
เยี่ยมตื้อทำดีเลยไม่ต้องเลย
มือยังได้
สบายเลยพี่ตรงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
นู่นนู่น สบายเลยนะ เดี๋ยวดู ดึงไม่มาดู
เรียนไปเล่นน้ำ
ไปเตะยิงกัน
โดดโดดโดด
ตัวไม้เนี่ย
ทำไมที่โปร
อ๋อเดี๋ยวเบ็ดเบ็ดเลือดน้ำเย็นเลยเดี๋ยวรถเร็วยัง
เฮ้ยมันได้ไหนเป็นได้ไหนจะเนี่ย นี่ตายบนร่องเลย เอ้ยเราเปิดมาดู
โดดไปเลย
ใช่ไหม
มือต่อไม้
เอ้ยเอ้ยเราขึ้นกูจะเย่ไปโลกเออโลกออฟเนี่ยเจ๊ว่าเดี๋ยวเลยมวยก่อนจะไปไปมาขึ้นไปแล้ว
เว้ยไปกินเยอะ
เฮ้ยพี่โตโตยังเดี๋ยววัว
ได้อันเลยบื้อ
ไอ้เรื่อง
ได้ปลาดี
เดี๋ยวมันยังวัวนู่นไป
เดี๋ยวว่าพี่นะ
อะไร รอเรื่องอะไรเว้ย
รวมย่านี่เลยเหรอ
จัดไปครับ
ไปบ้านนู้นไปบ้าน
นู่นไปนั่นตรงนู้นตรงนี้นะตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ปลาอยู่ตรงนู้นไป
นั่นปลาอยู่ไหนยาพี่
เออรวมย่านี่เลย
นั่นไปปลายปลายเนี่ยได้ยินจะได้
เอา ไม่อันนี้ตอนปลอมไงพี่เลย
อ๋อพี่พี่ก็เลยก็เลยก็เต้นเลย
ว่ากู ไม่ได้ไหม
ไอ้ที่มาถึงไม่บ้านเนี่ยนะเนี่ย
เป็นเรือเรือนึงเนี่ย เอาไม่ใช่
เนี่ย เนี่ย
มาเลยนะ บ้านไม่ไม่รู้
หนึ่งสามลำ เอ้ยบานจอดโกมหญ้าเลย
เปรี้ยเลยงาน
โอ้ลงน้ำเลย
เดี๋ยวกลุ่มยากก่อนกลุ่มยากก่อน
เยี่ยมอย่างไรเดี๋ยวลงไปได้ก็ก็เอง
ไงที่เคยอยู่หนึ่ง
ได้เมียเนาะตาปลายอน
ไปในปลาใช่ไหม
แต่ว่า
ทำได้ตักล้าเลย ไม่ได้ดิ
เราที่รู้ได้ปลาดินี่ พี่ตาด้วย นี่แรงนะตัวอะไร
มือลูกด้วงลอยอยู่เป้ ได้ไหมเหรอนี่
เป็นเลือดเย็นเลย
เออ
ไอ้เกาเลยเย็นเลย เยี่ยมมาเลยอย่างนี้ถ้าเล่นไป
เจมส์อย่างไรวะ นู้นพี่ร้านนู้น
เกมมันเกาไหนนี่ไอ้ มึงปิดเจกันนะ
กินเร็ว
หน้าได้กว่านี้นี่ หน้าไหนปักบู
นี่อะไรปากเองก็
นี่หลุดจัง
อันนี้ไม่มันติก็มุนมุนด้วยมัน
เออมันกินเบื่อ
เอาไม่ได้นะ
การวะ ควัน
ไม่กล้าอะไรด้วย
อืม
ใกล้เลยยัง
ไม่รู้ไม่ได้ใกล้เลย
โอ้นะ
ไปถึงดีโคยดูเก้าโคตรงนั้นน่ะ
โอ้ย
อ่ะ อันนั้น ไอ้ความกลัวใจ
ไอ้เห็น
แต่กลัว ต้องการลงรถ
ไว้ยังลงไป ไม่ลูกลูกลอยเลยไหมนุ
ไม่ ก้มไปเลยแก
เอิ้นก็ติดลึกมา
ลงมาดิ มาเจ็บมือไป
เจ็บเลย
อะ
ไปเร็วอย่าดึง
เจ็บมือ
ตัวจะมือกี้กลาง
นี่แต่ก็มือลง
เออ นั่นแหละแต่ยังก็ไม่เจ็บมือแบบตัวดูเบียร์ดูแยกตัวไหน
ไม่รู้
ไอ้ไม่
โอ้ยตั้งมือกูละ
ยังได้เลยมัน
ไม่ก็หลอกขึ้นแล้วมันลง
ได้เลยมัน
ไหน
ได้เลย
ได้เลยมัน
ได้
วนเท้า เท้ามัน
ไอ้เยี่ยมอย่าเล่าลูกมันลอย
ไม่ใช่
เอ้ยบ้าแล้วเสียงอยู่ดิมึง
มีมาไหม
ไม่
ไอ้พึ่งเนี่ยเลย
โอ้ยเป็ดอย่าลินก็ลงหน่อยเป็ดว่า เป็ดเก้าเก้าเก้า
อ่ะเยี่ยมบ้านะอู้ไหน
เออกับหัวนะเจมมึง
ไม่หรอเหยียบสีทุ่งไม่ปลาเลย
เฮ้ย
อืม
รออีกนะ ปลานี้ ปลานี้
ได้วัววัว เหนื่อยนะ
เดี๋ยวตาไอ้ปลาข้างในใจก่อน
กาได้กาได้
เออ
ได้
เอาตาปลา
ค่อยแล้ว มันยอมลั่น
เดี๋ยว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 
ลั่น
ติดปักติดปัก
ตีร้องเลยจบลั่นเลย
ตีร่องปลีดมึงไงกันรุ่นเนอะ
ตีเรา
เปลตีร่ำนะ
ออกมาตีรามเนี่ยนุ่มนี่ตีรามเลย
เออการรุ่นดีที่ว่าได้
ลงลงมาตีร้องวะ ตีร่ำวะลึกหน่อย
น้อยปลาดีว่าได้ด้วย
โอ้โห เฮ้ยมาละเดี๋ยวนี้ไปดู
ได้ปลาเด็ดสองสามตัว
มันเบอร์นี่อยู่นี่ไป
เอานู่ เฮ้ย ได้ปลาหน่อยจัง
พี่รับรู้พี่
ไม่รู้กับกาเนื้อเลยอย่าเด็กเดียว มันจ้าหลอกปัก
มารับรู้พี่ ผมจักไป
มัดแรงอะไรนะ มาดูพวกนั้นวะ นี่
ได้คนเดียว
พวกนั้น ลูกปลาเด้เป้ ลูกปลาเด้ล้วนๆนะครับ ปลาลาด ปลาลาดไม่กี่ตัวส่วนมากปลาเด้เป้
บอกบอกว่าตัวเนี้ย
บอกว่า บอกบิดมาเลย
ใช่ว่ากูจะไปเช่น
เอ๋วะ
เสียรักนิดหน่อย
<coughs> อ๋อตำเปลือปลานี่
เขา ถ้าหัวกิน
ไก่เอามั้ง
ไม่มีแล้ว
ใจเอาไหมใจ
ไม่ไม่
เรียกมามา
เมา
เจม
ไม่
ปี ปีเอา
ไอพี่เอาได้
นี่ ไอ้ป่าปีคนเดียวเลย
นี่นี่ปลาละลิตไหม
ไอ้ไอ้เรียกหมอตัวนี้ก่อนว่าไอพี่ป่ะดิ
ปลาดี เอาพี่
ป่ะดิพี่ไอพี่ดิ
ใส่ตั้งเลยเหรอใส่ยุดก็ได้
ไอ้ ไอ้เรียกไปก่อน
เจมดูวัวด้วยก้ามาเกเรเนาะ
ไม่ยายพี่ก็ยอมพี่พี่ยิ้มไรหรอ
เจม
มาต่อได้
อ๋อบ้าน
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้เหรอ
ครับ
ทำไง
นั่นแหละได้
อุ้ยจังนี่
จังเลย เราไหวดิ
อ๋อเออแต่ว่านัว
<laughs> ลูกปลาดิพี่
อ่า
มันเก็บกันบัวละพี่จับการ์ดเลยเหรอ
มึงอะไรจัดการเนี่ยมึงปล้ำแต่เหี่ยววัวก็ยิงหยัด
พี่เยอะ
กำเขากลัวร่องกำเขากลัวอย่าเล่น
นะ
ดู
ว่าแต่เพื่อน
เจมตัวตัวเล็กหน้าเอายิง
อืมไอพี่ก็ยอไอพี่เนี่ยก็ยอเราเราเมียว
เอาวันนั้น
<laughs> เร็วนู่นมัน
บี้ ไอ้เรื่องอะไรเรื่องอะไรเหรอเย็นละเย็นเย็นเย็นทำเย็นเนี่ย
เยี่ยมหนังจอง
ไอ้ร็อกมาเลยขึ้นเอ้ยใกล้ใกล้พี่ไว้ใกล้อย่างเลยอะไรกันไม่ได้เลย
ไปคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ
ข้าวว่านะ
ไปต่อได้หาปลากันได้ปลาอีกหนึ่งปลาเบาปีไปหมดเลยนะครับ ไป
ไม่
โอเคครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะพวกเราอยากจะหัดว่านเอนะครับ <laughs> ก็มีผมกับบ่าวพี่นะที่ว่านเอเป็นอยู่นะครับก็คนอื่นว่านไม่เป็นที่นะ วันนี้ผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับวิธีการขึ้นเอวิธีการเวียงเอนะครับ ก็ต้องหัดว่านกันไปเรื่อยๆนะถึงจะเป็นนะครับ ก็ไม่มีก็นะทำกลางเล็กเดียวได้เลยนะครับก็ต้องทำกันไปเรื่อยๆนะ ก็ปลาที่ได้วันนี้นะครับได้ไม่เยอะได้นะประมาณหนึ่งกิโลนะครับก็ให้บ่าวพี่ไปหมดเลยนะครับผมไม่เอานะแล้วก็บ่าวใจบ่าวเลี่ยมบ่าวแจ่มไม่เอาเหมือนกันนะครับก็บ่าวพี่เอาอยู่คนเดียวนะวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันไม่ลานะครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับผม